สวัสดีครับพบกับผมหมอยนนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับซึ่งเป็นพลังดวงในครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับซึ่งเป็นพลังดวงเฉพาะราศีเท่านั้นนะครับราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับเป็นพลังดวงรวมๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นั้นได้โปรดพิจารณานะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านเป็นพลังดวง โดยรวมๆนะครับ และก็เป็นพลังดวงกว้างๆก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วก็คำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นสมหวังจริงกับชาวราศีมังกรที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกร พลังดวงรวมๆนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะเป็นไปในแนวทางใดนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพลังขอเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดเมตตาสื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้เปิดออกมาหาให้เป็นแนวทางให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ด้วยเถิดในดวงครึ่งปีหลังพุทธศักราช 2568 นี้ ขอพลังไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงภาพรวมๆในสภาวะความเป็นตัวตนของชาวราศีมังกร ในครึ่งปีหลังพยายามจะดีดออกมานะครับสุดแรงนะครับ ก็ น่าจะบ่งบอกถึงสภาวะของความมั่นคงแข็งแรงนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในความสำเร็จนั้นนะครับความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานธุรกิจต่างๆจะเป็นในด้านการเงินทองทรัพย์สินนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับใครที่มีความรักก็จะเป็นรักที่ดีๆรักที่มั่นคงนะครับใครที่ไม่มีความรักก็รักกับตัวเองก็อย่างมั่นคงอย่างมีความสุขเช่นกันนะครับก็โดยภาพรวมๆก็คือความสุขความสำเร็จความมั่นคงนะครับที่แข็งแรงยั่งยืนให้กับชาวราศีมังกรใน ครึ่งปีหลังนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นและก็เรียกว่าในความสำเร็จที่มาตั้งความสมหวังสมปรารถนาความสุขความอุดมสมบูรณ์นั้นจะมั่นคงถาวรเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดในเรื่องระยะของเวลานะครับที่จะทำให้ ชาวราศีมังกรได้รับไม่เพียงเฉพาะในครึ่งปีนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่ามันจะ มั่นคงยืนยาว ตลอดไปนะครับ ออกจากสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่ไม่เติมเต็มสภาวะของความกังวลวังวนอะไรต่างๆนะครับที่ไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ที่ผ่านๆมานะครับจะให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปสู่พื้นที่สู่ดินแดนสู่สถานการณ์ของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ สังคมให้ความรักความอบอุ่นในทิศทางที่ดีที่เข้ามาเกื้อกูลต่อชาวราศีมังกรนะครับเรียกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ชาวราศีมังกรจะได้รับภาษารักภาษาดอกไม้ภาษาอบอุ่นนะครับที่มีเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความใจดีนะครับที่สังคมเปิดโอกาสเข้ามาเติมเต็มให้กับชาวราศีมังกรได้รับสถานการณ์เก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลประโยชน์อะไรต่างๆที่เคยสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะครับในอดีตนั้นจะเข้ามาเติมเต็มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกว่ารีเทิร์นมาสร้างโอกาสดีๆให้เกิดความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีที่จะสร้างความสุขเบิกบานนะครับ The Moon อาจจะมีสภาวะอะไรนะครับที่มีเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับสถานที่นะครับ ที่ใช้ประกอบสัมมาชีพหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับยวดยานยนต์นะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีมังกรมีสภาวะของความกังวลไม่แน่ใจอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านก็จะมีแรงมีพลังที่ดีนะครับที่จะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามาเติมเต็มให้สู่ ความมั่นคงได้ในทิศทางที่ท่านปรารถนานะครับแล้วก็ความมั่นคงก็ขึ้นมาจริงๆนะครับ The Emperor นะครับท่าน เรียกว่าเป็น ไพ่แห่งจักรพรรดิก็ได้นะครับที่มีพลังมี อำนาจบารมีมีความมั่นคงที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นในทิศทางที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นได้รับกับสิ่งดีๆอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็น ท่านอยู่ในตำแหน่งลูกน้องก็ตามนะครับก็มีหัวหน้าที่ดีๆนะครับที่ปกครองลูกน้องด้วยคุณภาพนะครับหรือท่านจะเป็นหัวหน้าก็ตามนะครับท่านก็เป็นนักผู้ปกครองนักบริหารในทิศทางที่ดีที่ดูแลลูกน้องนะครับอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรเรียกว่าก็เหมือนกับพ่อปกครองลูกในลักษณะนั้นนะครับที่ปกครองลูกน้องบริวาร ในความอบอุ่นด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีก็ได้รับแรงร่วมมือร่วมใจอย่างแข็งแรงแข็งกรันนะครับที่จะทำให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรุ่งเรืองก็มานะครับเซอร์ไพรส์นะครับ อะไรที่เป็นอริศัตรูก็ตามอะไรที่เป็นอรินะครับซึ่งบางทีท่านก็คาดคิดไม่ถึงนะครับว่าสภาวะของสิ่งที่เป็นศัตรูเป็นอริต่างๆเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นจะคลี่คลายไปในทิศทางที่เข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะครับซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดนะว่าศัตรูนั้นจะกลายมาเป็นมิตรหรือสิ่งที่เป็นอริหรือเป็นอุปสรรคนั้นจะกลายมาเป็นเส้นทางของความปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นก้าวไปสู่ของความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานก้าวไปสู่ความสำเร็จโดยที่คาดคิดไม่ถึงนะครับที่จะมีเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์การคิดในแง่ที่นอกกรอบแตกต่างออกไปนะครับจากชาวบ้านชาวช่องจากชาวโลกที่เขามองหรือคิดแหวกแนวจากสิ่งที่เคยมุมมองของตัวเองนะครับก็จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นพบกับโอกาสดีๆเส้นทางดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งท่านอาจจะได้พบกับเส้นทางใหม่ๆแนวทางใหม่ๆนะครับที่เข้ามาสร้างศักยภาพบางทีนะครับอ่านเก่าๆสถานการณ์เก่าๆนะครับที่ยังตกค้างอยู่ยังไม่มีโอกาสในการที่จะสร้างผลประโยชน์หรือ การที่ย้อนกลับไปมองในอดีตในสถานการณ์เก่าๆนะครับซึ่งบางทีบางคนก็อาจจะไม่ได้ มองกลับไปถึงในอดีตที่ผ่านมานะครับกับสิ่งที่เคยสร้างผลประโยชน์ดีๆให้เกิดขึ้นที่นำผลประโยชน์เข้ามามากมายแล้วก็บางทีก็ผ่านเลยไปนะครับแต่ท่านอาจจะย้อนกลับไปพบกับเส้นทางเก่าๆที่สร้างผลประโยชน์ให้มากมายที่อาจจะนำกลับมารีเทิร์นมาสร้างโอกาสกันใหม่นะครับ ก็พบทั้งเส้นทางใหม่ๆที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วก็พบกับเส้นทางเก่าๆที่อาจจะมองข้ามไปนะครับก็กลับมาสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองใหม่ที่จะมีเข้ามาให้กับชาวราศีมังกรนะครับแล้วก็ท่านเป็น นักบริหารนักจัดการที่ดีอาจจะมีการขยับขยายนะครับที่มองไปถึงในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางท่านนะครับมีโอกาสในเรื่องของ การได้รับ ความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะมอบหน้าที่มอบตำแหน่งให้ท่านนั้นไปรับผิดชอบในต่างแดนในต่างประเทศได้ด้วยที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งบางทีนั้น ที่ผ่านมาท่านอาจจะไม่แน่ใจในสถานการณ์ที่จะได้รับโอกาสนะครับบางทีมีผู้อื่นมากมายนะครับอยู่ในการพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งท่านก็กังวล นะครับกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่สถานการณ์นั้นท่านจะมีแรง พลังดึงดูดที่ดีนะครับกับศักยภาพของท่านที่จะถูกดึงดูดเข้ามากับพลังงานบวกที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจนะครับอาจจะเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญในต่างแดนต่างประเทศที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายไว้วางใจให้ท่านไปดูแลไปจัดการนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เข้ามานะครับแล้วก็ The Magician อาจมีสถานการณ์ของการเริ่มต้นนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีงอกงามมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือยื่นความ มอบสิ่งดีๆเข้ามาให้นะครับ The Magician ก็เป็นเส้นทางของการเริ่มต้นก็ได้นะครับเดินทาง อย่างบางท่านนะครับที่มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปรับหน้าที่หรือตำแหน่งในต่างแดนต่างประเทศหรือท่านอาจจะ ไปสร้างธุรกิจการงานอะไรของตัวเองในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับก็เป็นการเริ่มต้นของการไป ทำกับสถานการณ์นั้นตำแหน่งรับตำแหน่งนั้นธุรกิจนั้นนะครับ ที่จะสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเข้ามานะครับ โอกาสของการหยิบยื่นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะอกเหรียญนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วก็มอบโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับนะครับแล้วก็ความรักนะครับความอบอุ่นความเมตตาความใจดีนะครับที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู มาเป็นพลังให้กับชาวราศีมังกรได้รับโอกาสดีๆของการที่จะมีโชคมีลาภที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เรียกว่าถ้าใครมีคู่รักคู่ครองนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้ทั้งสองท่านจะเป็นพลังดวงที่เสริมกันในทิศทางที่ดีที่จะมีโอกาสสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างสมดุลที่จะให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งคู่รักและก็ชาวราศีมังกรเองนะครับเด็กถือดาบความมั่นใจความเชื่อมั่นของท่านนะครับจะเป็นศักยภาพที่ดีที่จะทำให้ท่านบริหารจัดการสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังนะครับที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของอารมณ์นะครับที่ชาวราศีมังกรต้องควบคุมในสภาวะอารมณ์ของท่านนะอยู่ในความสมดุลนะครับความเชื่อมั่นของท่านนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะใช้บริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าโอกาสของการเริ่มต้นโอกาสของที่บริหารสิ่งที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับรักษาความแข็งแรงแข็งแกร่งเอาไว้แต่ในความเชื่อมั่นนั้นบางทีนะครับท่านอาจจะเชื่อมั่นตัวเองจนเกินไปแล้วก็บางทีบางสภาวะเข้ามากับสิ่งที่ไม่พึงพอใจแล้วก็จะทำให้ท่านเหวี่ยงวีนอารมณ์เสียหงุดหงิดนะครับที่อาจจะไปกระทบกระเทือนกับคนรอบข้างแล้วก็ไปส่งผลลบได้ด้วยเช่นกันซึ่งอยู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในครึ่งปีหลังนี้นะครับถ้าท่านควบคุมสภาวะให้สมดุลใช้ความเชื่อมั่นของตัวเองนะครับด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยความใจเย็นท่านก็จะบริหาร ในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้มีความมั่นคงแข็งแรงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การเชื่อถือในทิศทางที่ไว้วางใจนะครับแต่ถ้าท่านอารมณ์เสียหงุดหงิดเหวี่ยงวีนได้ง่ายๆนะครับก็จะทำให้ขาดความเชื่อมั่นจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่โดยสรุปนะครับราชาถือดาบท่านแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยประสบการณ์นะครับก็จะทำให้ท่านนั้น บริหารแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าปัญหาจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับแม้จะเกินความสามารถของผู้อื่นก็ตามท่านก็สามารถที่จะ คลี่คลายแก้ไขปัญหาใดต่างๆนั้นได้เบ็ดเสร็จนะครับเพียงแต่ท่านใช้เหตุใช้ผลใช้ความสุขุมใช้ประสบการณ์ใช้ความสามารถของท่านอย่านำเรื่องของอารมณ์มาแก้ไขปัญหาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชาวราศีมังกรก็จะไปสู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองสร้างโอกาสดีๆของความรุ่งโรจน์เข้ามาแล้วก็สร้างความมั่นคงแข็งแรงให้กับชาวราศีมังกรอย่างเหนียวแน่นต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินก็จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีนะครับเมื่อมีการเริ่มต้นสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จก้าวออกจากสภาวะของการไม่เติมเต็มนะครับก็จะทำให้ชาวราศีมังกรไปพบกับดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ความสำเร็จความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงนี้เข้ามาตั้งศักยภาพของชาวราศีมังกรเองแล้วก็การเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้การอุปถัมภ์ส่งเสริมนะครับและก็บางสถานการณ์นะครับอาจจะเป็นพลังจากเหนือธรรมชาตินะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านมีแรงดึงดูดพลังดึงดูดที่ดีเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับปัญหาที่ยุ่งยากก็สามารถคลี่คลายแก้ไขและก็บริหารพบกับเส้นทางดีๆที่แหวกแนวออกไปนะครับที่มาสู่ของการเริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงอยู่แล้วก็สามารถที่ขยับขยายต่อยอดสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับหรือแม้นใครจะเริ่มต้นการสร้างธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความสำเร็จความรุ่งเรืองเฟื่องฟูสถานการณ์เก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลประโยชน์สร้างความอุดมสมบูรณ์สังคมก็อาจจะเปิดโอกาสใหม่ให้ท่านนำสถานการณ์เก่าๆธุรกิจเก่าๆนั้นนะครับมาสร้างโอกาสของความรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้น ให้กับชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังนี้นะครับใครที่มีคู่รักคู่ครองก็เป็นพลัง ที่เคียงบ่าเคียงไหลกันในการที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มีโชคลาภเข้ามาอย่างมั่นคงทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับไพ่ที่ขึ้นมานั้น ไม่ได้บ่งบอกในทิศทางของการมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าใครที่มีพื้นฐานทางการดวงนะครับที่อาจจะมีเข้ามาก็จะได้รับได้เช่นกันนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานหลักๆจากไพ่ที่ขึ้นมานั้นก็บ่งบอกถึงสภาวะของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับที่ สู่เป้าหมายความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งถ้าไกลเกิดขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะครับก็จะความสำเร็จทางการงานธุรกิจนั้นก็จะเข้ามาเติมเต็มหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะยื่นมือช่วยมาช่วยเหลือเกื้อกูลทางการเงินให้ท่านสู่สภาพคล่องในทิศทางที่ดีนะครับรายได้เก่าๆนั้นก็จะเข้ามาสร้างรายได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอกาสดีๆเรียกว่าในครึ่งปีหลังนี้นะครับท่านจะดึงดูดเงินเข้ามามากมายดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับด้วยความเป็นเดอะเมจิเชียนนะครับเป็นผู้ที่มีแรงดึงดูดทางการเงินทรัพย์สินหาเงินเก่งนะครับอยู่ในเรือนของ ลาสุภานะครับสิ่งที่จะเรือนงอกงามมากกว่าที่ผ่านๆมานั่นเองท่านจะมีแรงดึงดูดนะครับสร้างโอกาสโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ดีที่จะดึงดูดนะครับท่านมีแรงพลังดึงดูดเดอะมูนะครับที่จะ ดึงดูดเข้ามาด้วยความแข็งแรงมาสร้างความมั่นคงทางการเงินของท่านนะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์ส่วนในเรื่องของรายจ่ายนะครับ ท่านก็จะ ป้องกันด้วยความระมัดระวังนะครับที่บางทีนั้นท่านอาจจะบางคนนะครับอาจจะเจอสภาวะ ของบางทีนะครับที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกอะไรยักยอกทางการเงินทรัพย์สินอะไรได้ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรโดยตรงนะครับที่ผ่านมาบางทีคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกยักยอก ถูกหลอกในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินอะไรก็ทำให้ท่านได้รับบทเรียนในทิศทางที่ดีที่ได้เรียนรู้นะครับจึงอาจจะมาบริหารเส้นทางทางการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับระมัดระวังดูจากสถานการณ์เก่าๆนั้นมาประกอบในการ สร้างโอกาสในการป้องกันเงินทองทรัพย์สินของท่านให้มีความมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่ง ให้มีความมั่นคงนั่นเองนะครับแต่จะมีในเรื่องของรายจ่ายที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับที่นอกเหนือจากรายจ่ายปกติในครึ่งปีหลังนี้นะครับบางทีท่านอาจจะมีสภาวะของการใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะครับ ทั้งบุคคลและก็ทั้งสัตว์เลี้ยงก็ได้ที่อาจจะก็มาเสริมเพิ่มเติมให้มีการจ่ายออกไปมากกว่าเดิมสักหน่อยนะครับ ซึ่งด้วยความเป็นเดเมเชียนนะครับที่จะหาเงินเก่งก็ตามนะครับแต่ก็ใช้จ่ายมีสถานการณ์ของรายจ่ายที่มากเช่นกันนะครับที่มีเข้ามาแต่ที่อย่างที่กล่าวนะครับกับการใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงของท่านก็ตามนะครับที่อาจจะเพิ่มรายจ่ายเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาทางการเงินให้กับชาวราศีมังกรแต่อย่างใดนะครับเพราะท่านนั้น โดยไพ่ใบแรกนะครับด้วยความแข็งแรงมั่นคงทางการเงินที่เข้ามาได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับที่เข้ามาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงิน ด้วยความปลอดภัยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีหลังนี้นะครับ ชาวราศีมังกรคนที่โสดก็น่าจะแขวนสภาวะของความเป็นโสดไว้ เช่นกันนะครับ โดยส่วนมากนะครับเพราะว่าทั้ง The Hanged Man ก็ในเรื่องของปัตตานีนะครับแล้วก็ Strength ก็ยังเป็นผู้ที่ยังเลือกพอสมควรนะครับยัง ไม่เปิดโอกาสความรักเข้าความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับท่านอาจจะมองในหลากหลายมุมนะครับจึงอาจจะไม่เจอความรักความสัมพันธ์เข้ามาง่ายๆนะครับ ก็ยังต้องโสดต่อไปหรือบางทีก็เอาเวลาไปใช้กับการดูแลการงานนะครับสร้างบุญสร้างทานบ้านสร้างบารมีอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านยังต้องโสดต่อไปหรือแม้แต่บางคนนะครับอาจจะมีความพึงพอใจในความรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งก็ตามนะครับแต่ท่านก็ยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้เพียงลำพังเพียงผู้เดียวนะครับยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยความรู้สึกอะไรออกไปในการที่จะสื่อความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆนะครับในเรื่องของความรักไม่ค่อยกระตือรือร้นจึงเอาเวลาไปมุ่งกับการสร้างงานสร้างเงินสร้างความเติบโตมากกว่านะครับแต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในครึ่งปีหลังนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น ความรักที่เข้ามาแบบปาฏิหาริย์นะครับที่ท่านนั้นแม้ท่านจะไม่มีปรารถนาในเรื่องของการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่เอาเวลาไปทุ่มเทบริหารการงานแต่ท่านมีแรงดึงดูดนะครับโดยความเป็น The Magician นั้นนะครับมีออร่ามีเสน่ห์นะครับในการที่จะดึงดูดทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามเข้ามาเติมเต็มความรักแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซึ่งท่านไม่คาดคิดนะครับมีโอกาสดึงดูดจากชาวต่างชาติเข้ามาได้ด้วยนะครับอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือจากเส้นสายการงานนะครับที่ดึงดูดเข้ามาพบสบตาแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกหรือบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะพบกับคนเก่าๆนะครับอาจจะเป็นคู่รักเก่าที่เคยจางหายกันไปแล้วนะครับอาจจะกลับมาฟื้นให้ฐานคลุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะพบกับเพื่อนเก่าๆนะครับสมัยเด็กๆที่อาจจะย้อนกลับมาได้พบที่คาดไม่ถึงว่าจะได้พบกันอีกนะครับก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนสภาวะสถานะจากความเป็นเพื่อนนั้นนะครับให้มาพัฒนาเป็นคนรู้ใจได้ด้วยเช่นกันนะครับด้วยพลังแรงดึงดูดของท่านนะครับเพราะว่าทั้ง The Moon ก็เป็นแรงพลังดึงดูดด้วยนะครับแล้วก็ทั้ง The Magician ด้วยความเป็น ผู้ที่มีเสน่ห์มีออร่านะครับที่อาจจะดึงดูดเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้ท่านได้ สดชื่นแจ่มใสเบิกบานได้ด้วยเช่นกันนะครับทั้งชาวต่างชาติและก็ทั้งคนในชาติเดียวกันนะครับที่มีโอกาสจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นถ้าใครที่มีดวงพลังดวงการที่จะพบรักนะครับเพราะว่าสองถ้วยก็ขึ้นมานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในครึ่งปีหลังนี้ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับที่ ออมชอมนะครับแล้วก็ยอมอ่อนปรนปนกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงแข็งแรงที่จะรักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์อย่างมีคุณค่านะครับสบตากันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นนะครับก็ทำให้ ได้รับพลัง การดูแลที่มั่นคง นะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันอย่างเหนียวแน่นอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาก่อนหน้านี้ก็ตามหรือบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ตามนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความหงุดหงิดบ้างในบางสถานการณ์ในบางโอกาสนะครับแต่ด้วยความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่รู้ความในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้นเติมเต็มกับสิ่งที่ดีๆรู้จักหวานล้อมรู้จักการสื่อสารใช้คำพูดที่ดีๆเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการคลี่คลายจากสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่ไม่แน่ชัดไม่แน่ใจหรือกังวลในความรักความสัมพันธ์หรือสภาวะของการบางช่วงบางเวลาที่หันหลังให้กันบ้างก็ตามนะครับก็จะกลับมาดูแลสบตากันด้วยความรู้สึกอบอุ่นและก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นอย่างสดใสเดินหน้าด้วยความมั่นคงต่อไปนะครับแม้จะมีหน้าที่การงานมากมายก็ตามนะครับก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะใส่ใจแม้จะอยู่ห่างไกลกันในต่างถิ่นต่างแดนก็ตามนะครับก็ส่งสื่อสารถึงความรู้สึกห่วงใยผูกพันซึ่งกันและกันอย่างเหนียวแน่นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็น ชาวราศีมังกรในครึ่งปีหลังปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุข ให้มีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ